สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม ชินไดว่าซอฟพามาแนะนำให้รู้จักชินไดว่าซอฟก่อนนะครับ แบรนด์ชินไดว่ารุ่นซอฟ2401เบนซิน2จังหวะ24 ซีซีซอฟเป็นที่มาของลานสตาร์ทเบานั่นเองครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยตัวนี้ น้ำหนักเบาเลย นะครับนี่ชินไดว่าซอฟนะครับ ปกติตัวนี้รุ่นนี้เราจะขายอยู่ที่ 3,800 แต่รุ่นนี้เอาไปลองใช้ดูพี่เอา 3,300 รวมส่งนะครับ 3,300 บาทรวมส่ง มีของแถมมีใบมีดใหม่กับสายสะพายให้บางย่ามีของเดิมให้อยู่ละ นะครับคันเร่งตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นลักษณะโรบิน04แว้นๆแบบนี้ให้น้ำหนักเบาครับตัวนี้ประมาณ4โล 4.3 กิโลกรัม ประมาณนี้ที่ชั่งมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะชินไดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รอบ เรียกได้ว่ารอบจัดเลยแหละดึงเบาๆฮะดึงเบาๆฟังเสียงนะครับ รอบดีมากเลย เครื่องดึงใหม่ครับ เวลาไปใส่เอ็นมันจะสนุกรุ่นเนี้ย โอเวอร์ฮอนเครื่องให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่เบาแม่บ้านผู้สูงวัยใช้ได้ไปตัดหญ้า รอบบ้านอ่ะตัดให้วัวก็สนุกนะรอบมันดีนะฮะ ก็ชินไดว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เสียงเพราะรอบจัดน้ำหนักเบา สำหรับซอฟต์นะฮะ นี่ใครที่ชื่นชอบ ตัวรอบดีๆแบบนี้นะฮะ 3,300 รวมส่งนะครับ ก็ประกันให้120 วันแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สวิตช์กดดับเราย้ายมาใส่นี่ให้ง่ายดี นี่ฮะ2401เบนซิน2จังหวะ24 ซีซีอ่ะ สภาพสวยสภาพสวย ลองไปใช้ดูครับสวัสดีครับ